Welcome back to Muay Hardcore, ladies and gentlemen. Welcome to everyone who's tuning in via Channel eight Thailand, and of course, welcome to everybody here in the Patong Boxing Stadium. You guys ready to have some fun? You ready for some Muay Thai action? Make some noise! All right. Let's go, ladies and gentlemen. Fight number one this evening will be fought at fifty-eight kilograms between a fighter from Turkey and Thailand. Introducing our first from the blue corner. Put your hands together for Kerim Morkok from Turkey.
สวัสดีครับ ช่อง แปด King of Fighting Sport นะครับนำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คู่แรกครับวันนี้ครับ ห้าสิบแปด กิโลกรัม นี่คือเคริมมอคอกจากตุรกี หนักแรงเหลือเกินครับ หนุ่มจากแดนไก่งวงคนนี้ครับ เดี๋ยวติดตามชมกัน พบคุณแมทธิวดีนครับ
และนักชกจากมุมแดงครับ ขอเสียงปรบมือให้ไกรสิทธิ์ไทยแคมป์ภูเก็ต
นักสู้จากจังหวัดพิษณุโลกครับเปิดหัววันนี้ ห้าสิบแปด กิโลกรัม หน้าที่ของไกรสิทธิ์ไทยแคมป์ภูเก็ตนะครับวัย ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร อ่ะเดี๋ยวติดตามครับพบแมทธิวดีนครับ
Both of our fighters weighed in at fifty-eight kilograms. Ladies and gentlemen, once again from the blue corner, standing here, twenty-one years of age, one hundred seventy centimeters tall, with a record of twenty-nine fights, twenty-four wins, representing Turkey. Please give it up for Merim Morkok! และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จากพิษณุโลกประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเช่นกันครับ ชกมาแล้ว สามสิบสอง ไฟต์ชนะ ยี่สิบเอ็ด ขอเสียงปรบมือให้ไกรสิทธิ์ไทยแคมป์ภูเก็ต from Thailand และกรรมการบนเวทีครับ คุณชัยยาเบื่อแนนามา
ชกให้เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำผิดกติกาขอให้โชคดี
เปรียบสัดส่วนกันหน้าจอนะครับ คู่นี้ครับ ส่วนสูงเท่ากันครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร โอ้โห เท่ากันทุกอย่างครับ คุณเชื้อชายครับ
ห้าสิบกิโลห้าสิบแปดกิโลกรัมครับน้ำหนักก็เท่ากัน จาก จังหวัดพิษณุโลกครับลูกหลานพระพุทธชินราชครับ สู้กับนักมวยจากตุรกี ถือว่าเป็นเจ้าบ้านครับรายนี้สิงห์ป่าตองครับแคริม ชัยยะทำหน้าที่เอาดูครับมาแล้วครับ ฮาร์ดคอร์มวยพันดุไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เจอจุดสำคัญสำคัญนี่ไปแบบไม่ลามาไม่ไหวเลยนะครับ ล้มแบบนี้
อยู่ที่มุมแกยิ้มตลอดครับเคริมมอร์คอกครับ อารมณ์ดีโอ้โหแต่ว่าโดนกำปั้นของไกรสิทธิ์ไปแล้วสองสามกำปั้นครับยังยิ้มได้ครับ โอ้โหหมัดขวา บวกดีๆมีสิทธิ์หล่นมีสิทธิ์ร่วงทั้งคู่ครับ
อย่าไปตั้งท่าอย่าไปทำรำวงนะครับนี่มวยมวยไทยนะครับ ชาวต่างชาตินี่ขึ้นมาไม่ถามหน้าอินหน้าพรมนะครับดูครับใส่ก่อนเลยครับใส่ก่อนเลยอยู่ที่ความแม่นแล้ว
แม่มาทั้งสอง
ไม่แปลกครับโอ้ยมาแล้วครับแม่หัววันเลยครับ มันต้องจังซี่ครับช่องแปดของแท้ต้องแบบนี้แหละครับ
โอ้โหรำศอกใส่กันตั้งแต่หัววันเลยครับ
โอ้โหเข้ามุมกลางครับเข้ามุมกลางครับมาแล้ว
แพทย์สนามทำงานครับ
โอ้โห ละเลงเลือดนองเลือดไปแล้วครับ นี่ครับของแท้ต้องแบบนี้ครับช่องแปด แพทย์สนามนี่ บอกสบายสบายครับไปได้ต่อครับถูกใจไปต่อครับ
โอ้โหศอกจนได้เรื่องครับทางด้านของไกรสิทธิ์ครับ แต่ยังระวังต้องระวังหมัดของเคริมมอร์คอกให้ดีครับกำปั้นหนักครับรายนี้ เริ่มจะจิ้มเอาคืนเลยครับ
อ่าครับดูครับใครจะคมใครจะแม่นกว่ากันครับ ยกแรกมาแล้วครับเลือดล้วนๆครับ ห้านับสามแผลคนเดียวยี่สิบแผลมาแล้วครับสังเวียนอย่างนี้มีเห็นอยู่เป็นประจำ
แม่ดูเหมือนว่าจะผ่อนแล้วครับทางด้านของเคริมมอร์คอก ไกรสิทธิ์ก็ขอแบบทางด้านแม่ขอเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับเอาโหหนึ่งสองตามเข้าไปเลยครับ
แต่นานๆจะเห็นนักมวยไทยใช้กำปั้น เน้นๆแบบไกรสิทธิ์นะครับ โอ้โหเคริมแกแลกเหมือนกันนะครับ พยักหน้างึกๆเลยครับ
โอ้แล้วกลัวซะที่ไหนครับเคริมมอร์คอกโอ้เจอหมัดขวาไปเลยครับ ซึมซึมหรือเปล่าซึมหรือเปล่าโอ้โห แม่ไปบอกครับฟันยางตัวเองตกนะครับ
ต้องล้างก่อนนะครับ
เอาละครับเข้าไปที่มุมครับพี่เลี้ยงใส่ฟันยางด่วน โอ้โหตอนนี้หน้าตากันเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยครับเคริมมอร์คอก
ต้องให้แพทย์สนามดูอีกครั้งหนึ่งครับ เลือดข้นคลักเลยครับ หัวใจเต้นแรงครับความแข็งแรงของร่างกายรอบสองแล้วนะครับยังไปได้ต่อครับอ้าวแล้วครับ
ครั้งที่สอง
ไม่ใช่จุดสำคัญครับไม่โดยเส้นโดนเส้นเลือดใหญ่แผลไม่จะขาด
อ้าวคุณ
ว่าต่อครับ
คุณได้ไปต่อคุณต้องใช้สิทธิ์ให้ได้ครับ แหมแต่ว่าตอนนี้ไกรสิทธิ์ก็เร่งแล้วครับเร่งเยอะแล้วครับ โอ้โหและอาวุธแม่นด้วย
แม่น่าจะมาครั้งแรกครับไกรสิทธิ์ แฟนๆอาจจะไม่คุ้นชื่อแต่ว่าจำทรงนี้ดีครับนี่ครับ มวยไทยต้องหลากหลายแบบนี้ครับมีลูกนำไปก่อนนะครับ ทำดีแล้วทำให้ตลอดนะครับ อย่าเป็นพระเอกยกเดียวอ้าว
แต่ตอนนี้น่าจะเหลือตาข้างเดียวแล้วครับทางด้านของเคริมมอร์คอกครับเลือดเข้าแม่เลือดเต็มตาแล้วครับ มองอะไรมันก็ไม่ชัดแล้ว
นี่ครับที่มาที่ไปของคำว่าเลือดเข้าตาครับมันจะแสบแล้วครับอ้าวแสบครับเลือกเลยครับไกรสิทธิ์เลือกจิ้มโอ้โหยืนให้ต่อยยืนให้ต่อยแม่โอ้โห เบรกเป็นครั้งที่สามครับกรรมการชัยยะ โอ้
โอ้โห
โห ใครที่กินซกเล็กอยู่เหมือนหน้าหนีไปก่อนครับไม่ไหวแล้วครับโอ้ แม่ไปเปิดหน้าท้าดวลเหลือเกินครับ เปิดอย่างนี้ผมก็จัดให้เลยครับไกรสิทธิ์บอก โอ้โหแฟนๆคงรู้จักชื่อไกรสิทธิ์เป็นอย่างดีแล้วครับ ขาโหดครับหมัดดีเหลือเกิน
แหม่แล้วจัดนี้จัดเป็นชุดเลยนะครับทางด้านของไกรสิทธิ์ไทยแคมป์ภูเก็ต เรี่ยวแรงยังมีเหลือเฟือครับโชว์ศอกให้เห็นเลยครับ ศอกนี้เลยครับที่ดื่มเลือดของเคริม
โอ้โห เลือด นี่ครับหน้าผู้บรรยายนี่ครับเละเทะไปหมดแล้วครับ โอ้หยุดเบรกถึงสามครั้งนะครับสกัดแน่นอนครับถ้าแบบนี้
เอาแต่ตรงไหนอะไรยังไงครับชมเลยครับ อือหือ นี่ครับโอ้โห
ดูช็อตโค้งสุดท้ายก่อนนะครับโดนจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ โมโหเลยยืนให้เปิดหน้าให้ต่อยเลยครับดูครับเดี๋ยวดูนะครับดูครับโอ้โห นี่ครับแม่ดูครับหาเรื่องครับ หาเรื่องไม่ใช่สตังค์นะครับนี่กำปั้นนะครับ โอ้โหเลือด ท่วมพระก๊อตเลยครับ เละมาถึงแขนแพทย์สนามครับสุดท้ายแล้วก็ไม่ไหวแล้วครับอย่างนี้ อ่ะโบกมือยุติการชกเรียบร้อยครับผมแมทธิวดินครับเชิญ
Ladies and gentlemen, tonight's action has kicked off at a furious pace, and we have our winner here by way of T K O in round number one from the red corner, Thailand, ไกรสิทธิ์ไทยแคมป์ภูเก็ต โอ้ย โหดยิ่งกว่าโหดนะฮะ เปิดมานี่ ไม่รอครับ ไม่รอช้าครับผมยินดีด้วยนะครับผมไกรสิทธิ์ครับ จัดเต็มครับ ที เค โอ ในยกแรกเข้า